ณที่บริษัทแห่งหนึ่ง เฮ้ย ชิโมโนะ ได้ข่าวว่านายไปมีแฟนแล้วนี่ เป็นคนแบบไหนอะเล่าให้ฟังกันหน่อยสิ เฮ้ย ก่อนอื่นก็ เป็นสาวงามอายุมากกว่า โอ้ว ทั้งปากแข็ง ทั้งเอาแต่ใจ ทั้งดื้อดึง เออ เออ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย แล้วแบบนั้นมันน่ารักตรงไหนกันล่ะ ไม่บอกหรอก ทำไมล่ะ มีแค่ฉันก็พอแล้วที่รู้ถึงด้านน่ารักของเธอน่ะ เฮ้ย นายคงจะรักมากเลยสินะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ซาดาคุง ช่วยมาตรงนี้หน่อยได้ไหม ครับ อะไรนะ ที่พูดเมื่อกี้นี้ ก็ตามที่ได้พูดไปนั่นแหละครับ มิกาซัง อยู่ที่บริษัทให้เรียกรุ่นพี่อุเอซากะ มาเรียกชื่อกันแบบนั้น รุ่นพี่อุเอซากะ เขินเหรอครับ เงียบไปซะ ชิโมโนะ ว่าแล้วเชียว ไม่อยากให้ใครมาเห็นด้านน่ารักของรุ่นพี่เลยจริงๆ ชิโมโนะ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม